สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมนะฮะทินทบบัณฑิตครับ แหม่ หล่อเลยฮะแบบนี้ วอลโว่ครับท่านผู้ชม 400 แรงม้าคันนี้ ลากเจ้า SDLG มานะครับ ในรหัส E6135F วันนี้เราได้รับ โอกาสดีนะฮะ ขอบคุณฮะขอบคุณไปยังทางบริษัทอีตันไทย ที่ส่งมอบรถ demo นะครับมาให้กับทางทีมทบบัณฑิตได้ทดลองใช้ ปะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ ไปรับชมกัน นี่มากับพี่ชาตินะผู้ชม หลังๆวันนี้เห็นเรา ไปกันสองคนเป็นคู่หูไปละ <laughs> แม่ สัมผัสแรกครับที่ได้รับการมองเห็น มันหล่อโทนสีก็คือวอลโว่เลยฮะ เดี๋ยวเราไปไล่สเปคกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้พามาดูแบบชิมลางไปก่อน คร่าวๆเลยก็คือเป็นเครื่องขนาด 100 แรงม้านะครับ เด่นไปด้วยห้องเก๋งฮะขนาดใหญ่เลย บุ้งกี่เขา 0.6 นะครับ 5 ฟัน นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันฮะ ที่เอามาลงที่บ้านกรวด เบาะถุงลมนะ คุณผู้ชมครับมาฟังเสียงสัมผัสแรกเขาสตาร์ท 4 สูบดอยนะฮะ ปกติเราจะสัมผัสกับเป็นพวกเครื่องของญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นดอยฮะดอยจากจีนนะครับ เป็นเทคโนโลยีของจีน ก็เรียกว่า มีหลายๆส่วนครับ เป็นการแชร์ มาจากวอลโว่ ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เครื่องนี่เสียงเงียบมากเลย ตื่นเต้นเหมือนกันฮะ ครั้งแรกของเรา เครื่องดอยนะฮะ เราย้ำกันไปแล้ว1 ครั้ง 2 ครั้ง มาดูประสิทธิภาพของเขา ซึ่งปกติแล้วในช่องเราก็ไม่ค่อยได้นำเสนอเท่าไหร่เลยนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะฮะ กับแบรนด์น้องใหม่ของ SDLG ปั้นมากับมือครับ กับค่ายของ Volvo ฮะ แพ็ค5 50 50 มาดูบั้นท้ายฮะ ก็ใช้ pattern เดียวกันกับของ Volvo นะครับท่านผู้ชม แต่ว่า เน้นในเรื่องของความคุ้มค่าในการลงทุน ราคาไม่แรงครับ อยู่ใน rate ของ 2 ล้านกลางๆท่านผู้ชม อ่ะ เราลงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้น10ล้อไป เพราะว่าหน้างานของเราค่อนข้างที่จะเลี้ยวยากครับ ก็เลยต้องใช้รถเป็น2ต่อนะฮะ ติดสายไหม <laughs> เอาครับท่านผู้ชม เสร็จสิ้นภารกิจของวอลโว่ เรียบร้อยนะครับกับรถหัวลากสุดหล่อของเรา เป็นชานต่ำนะฮะนี่เขาเรียกว่า low bed นะหลายคนเรียกผิดฮะออกเสียงว่าโรเบดลอลิงนะผู้ชม low ก็หมายถึงว่าต่ำนะฮะ bed ก็หมายถึงว่าแคร่หมายถึงชานหมายถึงเตียง รวมกันแล้วก็คือเป็นชานต่ำนะนี่ครับความหมายเลย low bed อ่ะเดินทางปลอดภัยนะครับพี่ ไปเลยครับไปเลย ครับท่านผู้ชมในการส่งมอบรถนะฮะเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการมาตรฐานของทางอีตันไทย ก็จะมีทางเจ้าที่ของบริษัทมาด้วยตลอดนะครับ นี่ครับมาเช็คความพร้อมฮะ ถึงว่าเป็นรถ demo นะครับ ก็ต้องทำทุกกระบวนการ เบ็ดเสร็จแล้วขุดลึกได้อยู่ที่ราวประมาณ5 เมตรนิดๆนะฮะ ก็จะอยู่ในช่วงสโคปของรถขุดขนาด130 135 140ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คความพร้อมกัน ถือว่าเป็นรถใหม่เลยนะครับชั่วโมงของรถก็อยู่ที่50 ชั่วโมง แม่เงียบกริบเลยครับ ตัวนี้ปั๊มนะครับเขาเรียกว่าปั๊มเฮงลี่นะฮะ จริงๆแล้วก็ เหมือนกันกับปั๊มคาวาซากิ K3V นะครับ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดู ช็อตนี้ เขาบอกว่า เป็นช็อตที่บีบหัวใจเหลือเกินสำหรับใครที่ขับครั้งแรกนะครับในการขึ้น หางปลา10 ล้อฮะ อรรถประโยชน์ของรถขุดขนาดกลางก็คือมันสามารถที่จะขึ้น10 ล้อได้นะครับ135น้ำหนักไม่เกินฮะ25 ตัน รวมบรรทุกแล้ว ตัวรถนี่ไล่เบาหมดเลยนะ เอาครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะฮะ ชิมลางไปก่อนครับเดี๋ยวเราไปเจอของจริง กับการขุด ที่หน้างานนะฮะ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชม เจอกันในคลิปหน้านะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ